สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเราอีกครั้งนะคะสำหรับเพจ Isuzu มหานครสาขาอ้อมน้อย
มหานครสาขาอ้อมน้อยนะคะ เอส ซี สาค่ะ
เอส ซี กิ่งค่ะ วันนี้เราจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรดีคะพี่สา
อ่าจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับรายละเอียดงาน New Year New ID Happy นะคะ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ที่โชว์รูม Isuzu มหานครสาขาอ้อมน้อยของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้ารถปิกอัพนะคะ เราจะมีแจกทันทีเลยนะคะ กล้องติดหน้ารถนะคะ
โอ
พร้อ้มกระเป๋าเดินทางนะคะ
ต่อที่สองใช่ไหมคะสำหรับต่อที่สองเนี่ยเราจะมาลุ้นรับรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้ากันค่ะพี่สานะคะ
ค่ะ
เราจะประกาศผลจับรางวัลเนี่ยผ่านช่องทางทางไลฟ์ เฟซบุ๊ก ของเพจสาขาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะสำหรับลูกค้าที่จองตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อที่สามนะคะ รางวัลพิเศษ Lucky Draw นะคะ ผ่านช่องทางไลฟ์ เฟซบุ๊ก ของเพจ Isuzu มหานครนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกห้า เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ สำหรับลูกค้าที่จองตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกห้า ค่ะ
ค่ะได้รับรางวัลอะไรบ้างคะพี่สา
อ่ารางวัลก็จะมีเริ่มต้นเลยนะคะ จะเป็นทองคำ บัตรน้ำมัน บัตรกำนัลโลตัส
โอ
บิ๊กซี้นะคะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
อ่า
แล้วสำหรับลูกค้าที่เข้าร่วมชมไลฟ์ เฟซบุ๊ก ของเราก็มีแจกของรางวัลเหมือนกันนะคะพี่สา
ใช่ค่ะจะเป็นอะไรคะ
สำหรับลูก อ่าก็จะมีเป็นเสื้อยืดทดลองขับนะคะแล้วก็เป็นเสื้อยืด Isuzu โดยตรงเลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าผ้าแล้วก็แก้วเก็บความเย็นนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่ามากน้อยแค่ไหนเราอาจจะแถมเพิ่มแจกเพิ่มมากกว่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรามีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคะลูกค้าเชิญมาติดตามเพจได้ค่ะ
ใช่ อ่าและ ในส่วนสุดท้ายก็คือสำหรับลูกค้าที่สนใจทดลองขับเรามีอะไรแจกคะพี่สา
อ่าสำหรับลูกค้าทดลองขับนะคะ ภายในเดือนนี้เราจะมีเป็นชุดเซตแบบนี้ให้เลยนะคะ จะมีทั้งอ่ะเจลแอลกอฮอล์กล่องใส่แมส
ลองค่ะแม่
แล้วก็สายคล้องแบบนี้นะคะเป็นชุดเซตให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาทดลองขับนะคะเรียนเชิญมาทดลองขับกันให้เยอะๆนะคะ
นี่เป็น สวยมากน่ารักมากนะคะ อ่า ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ inbox เข้าเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ